ตักยกแบ่งไปให้ลูกในบ้านแดกอีกไม่ออกมาแดกเองขาเขอก็มีทำยังกับเป็นเด็กง่อยเปรี้ยเสียขา มาแดกเองไม่ได้ ทุกคำที่กลืนให้มันติดอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะแสบสากคอ ดิฉันอยากรู้ว่าคุณสองคนตายายเนี่ย มีความภูมิใจมากเลยใช่ไหม มึงเตรียม พานขันห้าเอาไว้ไปกราบตีนเขาและบรรลุเป้าหมายที่สามก็คือดิฉันต้องการ ให้ผู้หญิงแก่คนที่ไปขู่ผู้หญิงแก่อีกคนหนึ่ง ไปกราบขอขมาเขาเพราะถ้าไม่ขอขมาเขาเขาพูดไม่ตรงกับคุณลูกคุณชิบหายตัวคุณชิบหาย เพราะฉะนั้นสองอย่างที่ต้องการที่สุดได้มาแล้ว ถ้ามีการตรวจสอบ อย่าลืมเตรียมขันห้าไปกราบขอขมาคนที่พวกคุณพากันไปขู่เขาคิดว่าเขาด้อยกล่าวด้อยกว่าไปเหยียดหยามเขา ดิฉันก็จะได้บรรลุข้อที่สามด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่า คุณ กับอีกฝั่งหนึ่งที่คุณดูถูกเขาเนี่ยพูดไม่ตรงกันขึ้นมาน้ำหนักเป็นของใครคะ น้ำหนักเป็นของเจ้าของที่ เจ้าของที่เขาพร้อม เจ้าของที่เขาพร้อม แต่พวกคุณเนี่ยพร้อมไหม คุณไปขู่เขาว่าจะติดคุกตอนแก่ไอ้คนขู่ก็ไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองเลยว่ามึงก็จะติดคุกตอนแก่เหมือนเหมือนกัน หลักฐานมีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้หลักฐานชิ้นนั้นออกไปและติดคุกตอนแก่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ มึงเตรียม พานขันห้าเอาไว้ไปกราบตีนเขากูบอกเลย เพราะอะไรมันนั่งพูดมึงนั่งเน้นใครทำตุ๊กตาตัวน้อยตุย อันนี้ที่ฉันอยากเรียนถามตาชาญกับยายสมควร คุณรู้สึกยังไงคะที่เห็นลูกชายคุณเรียกหลานคนเล็กแบบนี้ พูดถึงความตายของหลานคนเล็กเป็นว่าเล่น เอามาทำมาหากิน ถ้าเขาจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตให้คุณซื้อกับข้าวให้คุณ ขอให้คุณตาชาญกับคุณยายสมควรรับรู้ไว้นะคะ ว่าที่คุณกลืนเข้าไป เปิบข้าวทุกคาวคำเนี่ยค่ะ มันมาจากความตายของหลานที่คุณบอกว่าคุณรัก ดิฉันขอให้แต่ละคำที่คุณ ปั้นข้าวจิ้มแจ่ว มวนผักจิ้มแจ่ว เปิดไฟ ค่าเน็ตฟังหมอลงหมอลำขอให้คุณ ทุกลมหายใจเข้าออกให้รู้ว่านี่มันมาจากเงิน ที่ลูกคุณ เหยียดหยามลูกสาวของคุณเอง ที่ลูกชายของคุณ พูดถึงความตายของหลานของคุณเอง เปิบข้าวทุกข่าวคำนะคะ จงสูจำเป็นอาจิน จำเอาไว้ค่ะ ทุกคำที่ตากับยายกินเข้าไป ขอให้รู้ว่ามันมาจากการที่ลูกคนเดียวของคุณที่คุณรักมาก ลูกชายคนเดียวที่รักมากเหลือเกิน พูดถึงความตายของหลานคุณแล้วได้เงินมา ด่าทอลูกสาวคนที่สอง ลูกสาวคนที่หนึ่ง แล้วได้เงินมา ทุกคำที่กลืนให้มันติดอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะแสบสากคอ ดิฉันอยากรู้ว่าคุณสองคนตายายเนี่ย มีความภูมิใจมากเลยใช่ไหม กับการหาเงินของลูกชายคนเดียวด้วยวิธีนี้ บิดเบือน ด่าทอ ถ้าภูมิใจ ก็นั่งกินข้าวจิ้มแจ่วจากเงินของความตายต่อไปค่ะ แต่มันจะสากคอทุกครั้งที่คุณกลืนลงไป อันนี้ไม่ได้การแช่ง แต่กูพูดจริงๆ ถ้าครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันแดกด้วยกันคนที่มานั่งแดกทุกมื้อแล้วยังต้องให้ขี้ข้ายกตักยกแบ่งไปให้ลูกในบ้านแดกอีกไม่ออกมาแดกเอง ขาเขอก็มีทำยังกับเป็นเด็กง่อยเปรี้ยเสียขา มาแดกเองไม่ได้ต้องให้คนยกไปแดก แดกแล้วก็ต้องไปเก็บที่ลูกแดกเสร็จ ถ้วยจานไม่เคยล้าง ถ้าหัวหน้าเข้าคุกไป <laughs> ขี้ข้าจะอยู่ไหวไหมคะ ถามหน่อยค่ะ ถ้าวันหนึ่งหัวหน้าสองผัวเมียเนี่ยเข้าคุกไปทั้งคู่ เหลือแต่ลูกหัวหน้าอยู่ ขี้ข้ายังจะยอมอยู่เป็นขี้ข้าให้เด็กสองคนที่ไม่มีหาอะไรไหมคะ จะยอมอยู่ไหม อยากจะรู้ ใครจะยอมเลี้ยงลูกของหัวหน้ารอหัวหน้าออกจากคุกคะ ต้องเสียขันธ์ห้า